สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปหลายวัน หลังจากคริสต์มาสผ่านไปก็มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เรื่องราวที่ไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่ค่ะ เบื้องหลังความสุขของเรามักจะมีความทุกข์เกิดขึ้นเสมอ มีทั้งทุกข์และสุข เราก็ต้องสู้มันไปให้ได้ใช่ไหมคะ โชคดีที่มีครอบครัวที่น่ารักอยู่ข้างๆเราและให้กำลังใจเราเสมอมา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูเด็กๆ จับกุ้งกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปจับกุ้งหลังบ้านนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังตรวจกับดักดูนะคะว่ามีรูหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีรูอยู่ข้างในนะคะ กุ้งเขาก็จะออกมาได้ค่ะ ระวังนิ้ว เราจะใส่ไส้กรอกเข้าไปในกับดักนะคะ แล้วก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปยกขึ้นมา
เราจะมีกับดักสี่อันไหม
โอเคค่ะ สี่อันมันน่าจะพอใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้มันเชือกมันสั้นนิดหน่อยต้องเอาเชือกมันมาโอเคทุกคนมีของตัวเองผมจะเอาเชือก
เอลค่ะอยากจับกุ้งด้วย ใช่ไหมเอลค่ะ เอลค่ะ เอลค่ะ come here come here good girl good girl เราจะมีกับดักคนละอันนะ พ่อมีหนึ่งอัน ทุกคนมีหนึ่งอัน ต้องทำเชือกเหรอพ่อ ต้องมัดเชือกใหม่เหรอ
ครับอันนี้มันสั้นเกินไป
Do I cut these in four?
ได้ค่ะ โอ้โห กุ้ง เอ้ย อาหารกุ้ง มีทั้งเนื้อเบอร์เกอร์ มีทั้งไส้กรอก
This is
มันจะลอยไหมโอ้ยโอเคอยู่โอเคโอเค
เดี๋ยวมัน
โอเค
เอลค่ะอยากกินด้วย
โอเค
เสร็จ เสร็จบอก
นั่งนั่งนั่งจับมือ
เฮ้ยเอลก้าฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วย
ได้
เก่งจัง ทะละ นั่ง นั่งทะละนั่ง ทะละนั่ง มือ
เข้าด้วย
มือ
<laughs>
โอเค เราจะไปข้างล่างกันทุกคนถือของตัวเองค่ะ เดี๋ยวแม่จะถือถัง
อืม
ไปให้ มันไม่มาหรอก
We should feed Lizzie as well.
อ๋อใช่
มันจะได้ไหม
ต้องให้อาหาร ต้องให้อาหารไอ้ตะกิ้งก่านั้นด้วย
มันจะมาหาเรา Have you seen Paddy and Summer um, iguana have iguana?
เก็บ เก็บ
Jub Jub? Who? You know, Paddy and Summer from The Simpsons? Marge's older, older sisters and twins.
That's exactly what I said when I heard that.
It's pretty old school. It's pretty funny. That's their baby. Jub Jub, Lizzie.
โอเค ถ้าเราเห็นกิ้งก่า เดี๋ยวเอาเนื้อให้มันกินนิดหน่อย
Okay. ทุกคนเอาเนื้อมาผมหิวแต่จริงๆแล้วกินไส้กรอกได้
หิวอะไรคะ <laughs> ใช่ ที่จริงกินไส้กรอกแทนกุ้งไม่ดีกว่าเหรอ
That's alright. Okay. Go. Hiya.
พี่จอนไม่ต้องกินมันดิบอยู่
Billy.
Uh,
Uh.
it is cold.
It is slimy. โอเคน่าจะแจกมันนิดหน่อยให้มันมันกลิ่นแรงนะ
บีบบีบนิดหน่อย
ผมจะให้มันอยู่ได้เล็กนะให้มัน
โอเค แบบไหนคะ โอเค เวลากุ้งมันจะได้ไม่หนีบเอาออกมาใช่ไหม
อือฮึ
ของพี่มีถุงด้วยใส่ในถุงได้
I'll do the
Well, it's kind of broken.
ใช้ ถุงมัดก็ได้
same because I'll do the same as yours, Dad, because mine um
เอาถุงมัดมันนะ use the as a rope yeah yep
อือฮึ
เก่งมากพี่
Yep. Okay. ทุกคนรู้จะเป็นยังไง
อันนี้ของพี่จอนไหนของไทเลอร์
You can know
โอเค ทำให้มั่นใจว่ามันติดหนีบ
นี่มันนี่ดีๆคุณคุณเยอะมันมีที่ออกมาไหมมันมันมีรูไหมดูนะทุกคน
โอเคใครก่อนไทเลอร์ก่อนนะไทเลอร์ก่อน เธอทำตรงไหนคุณไทเลอร์
I'm right here.
โอเคครับ
Can I chuck it in?
ครับ เย้คุณไทเลอร์โอเคใครต่อไป โอเคครับ ตรงไหนพี่จอนไม่คิดว่าตรงนี้น่าจะมีเยอะโอเค
Two feet.
พี่ ลี่
Mine doesn't smell like you know. Oh, right here.
Okay.
โอ้โห ไม่รู้สิตรงนี้ไหม
โอเคต้องจะมา
โอเคค่ะ เราทำใกล้จระเข้เหรอคุณพ่อ
ระวัง
เปลี่ยนใจมาทางนี้แทนค่ะ ไปใต้
ผมคิดว่าน่าจะทำที่นั่นถ้าว่า
โอเคไปเฮีย มันตื้น
มันดีกว่า
มันตื้นใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะไปอีกด้านหนึ่งค่ะ มันตื้นเกินไป ตรงนี้ใช่ไหมคุณพ่อของเธอ โอเค เราจะไปตามหากิ้งก่านะคะ กิ้งก่ามันชอบมาขออาหารกิน ไหน มาหรือยังกิ้งก่า กิ้งก่าอยู่ไหนพ่อ อุ้ย ไหน กิ้งก่าอยู่ใต้ร่มนะคะ กินไหมกินหรือยัง
กินอยู่
กำลังกินอยู่ อร่อยไหมกิ้งก่า
Mum, I found something for you.
ไม่ต้องเลยครับ วันนี้แค่กี่องศา ยี่สิบแปด องศานะคะ แต่ร้อนมากเลย ไก่มารอนึกว่าเราจะมาให้อาหารค่ะ
Okay, we'll just do that many for now.
How many in there?
A lot.
Okay. Okay, ฟิลลี่
Oh, almost.
โอ้เกือบแล้วพี่ โอ้ ว้าว โอ้ ย
That should have counted.
But it hit it, it made a quack.
Well done.
มันมันไม่เข้าแต่มันโดน มันโดนแต่มันไม่เข้า
I like the way it lights up.
ว้าว
Hmm?
You have to do it really fast.
โอ้เยอะ สาม Just push it. Yep. โอ้โอ้ย
Whoa.
เกือบ อยากลองไหมพ่อ
Car bomb.
There's more, you know.
ข้างในอีกหนึ่งเสร็จแล้ว
Oh yeah.
เกือบคุณไทยแล้วเกือบ
Do you want to eat this?
โอ้คุณพ่อ
Okay.
เออ
ผมอยากฆ่าเป็ดตัวนั้น
Oh, it goes quack, quack.
ก็ให้
Yeah, it quacks when you shoot it.
เออ
Inside, okay, inside.
Go forward. Then shoot.
Inside, Alpha, inside.
เย้คุณพ่อ
It's so funny.
เย้เย้ไม่โดนเลย
I don't know.
It's not that easy. Turn.
Yeah.
Okay. Whoa. Wow. Wow. Wow.
What the hell?
Aww.
Yeah.
เย้จอนนี่ได้สี่ลูกนะเมื่อกี้ของเธอได้เท่าไหร่เธอละโอเคไป
Mm-hmm.
โอ้เกือบเธอละโอ้ว้าวเก่งมากคุณเยอะมีอีกเหรออีกหนึ่งว้าวโดนแต่ไม่เข้า
These killers. Killers.
และสอง two balls.
You won't be eating ever again.
พิลลี่เอลิเบลลี่โอ้โอ้โอ้เกือบพี่อุ้ยโอ้
And I'm out.
หมดเหรอหมดแล้วพี่ลี่ของพี่ลี่ชนนะคะแต่ไม่เข้า
Hey!
ไก่นี้จับได้ไหมคุณทาระ
What chicken?
พี่จับมันใส่ไปคืนค่ะไก่นี้ออก
Wow.
มันมีรูตรงนั้นค่ะมีแค่ตัวนี้ที่มันออกมาได้ I know where it is. Just just take her. Just put her back. พี่อ่ะพี่
Mom?
Yum yum.
Ah, why are you holding it like that?
ใส่มันขึ้นมาออกมามันมันรู้ที่ออก ของใครก่อนของใครก่อน
Me, me, me.
There's a fish in mine.
Me, me. I'll do mine first.
โอเคของเธอเลยก่อนค่ะ
Oh, I see a yabby.
Oh!
โอ้ว้าว
I got the jackpot!
Oh, they're good.
ว้า
And, and a little fishy.
ว โอ้ใหญ่มาก
จริง
ใหญ่มากโอเคเธอเหรอเธอต้องเอามันออกครับ
Um,
Should we take them all up first?
ของใครก่อน
Johnny.
โอเคจานี่มีไหม
I got like
Yeah, nice.
Oh, that's pretty big.
ว้าว
These ones
สามตัว เหรออู้สี่ตัว
are a bit smaller. Oh, they're good, yeah.
โอเคโอเคพี่ลี
There's a fish in mine.
โอเค
What the hell?
ว้าวเยอะมากค่ะพี่ ลี
That one's gigantic.
ว้าว
Look at that one.
He's a
อืม
Bap, bap.
monster.
<laughs>
ว้าวของคุณพ่อ
Hopefully there's more
Okay.
Look at that big one.
โอ้ my goodness
Oh, that's a lot.
เยอะมากคุณพ่อ
I think that's the jackpot around there.
โอเค คุณพ่อเอาแต่ตัวใหญ่ออกเนาะเอาตัวเล็กลงไปคืน
อืม
แล้วเราลอง
มันดูว่าถ้ามีไข่มันจะให้เขากลับไปคืน
โอเคค่ะ
ผมจะเปิดอันนี้
โอเค
I'll open mine.
ระวังมันหนีนะ
Yeah, it will run away.
รอก่อนพ่อจะได้ช่วยจับ
Well, then I'd pet it.
เอาพี่พ่อพี่จอนตักน้ำเดี๋ยวก่อนพ่อตักน้ำก่อน
Johnny,
มันจะกัดกันนะ
แป๊บนึงค่ะ โอเคไหนพ่อดูหน่อยสิคะ
I put the small one back in.
ครับ
Does it have any eggs?
น่ะ
ตัวผู้ว้าวคุณพ่อเย
เย้
มีมีแค่อันเดียว
้
claw หนึ่ง
มีก้ามอันเดียวก้ามข้างเดียวนี่พี่จอนโอ้ตัวใหญ่มากอันนี้จอนนี่
ตัวเล็กไป
โอเคเอาเราจะเอาตัวเล็กลงกลับไปคืนนะคะโยนตัวเล็กลงไปคืนค่ะ
มันโยกไข่โยถ้ามีไข่จริง
ระวังหนีบมือค่ะตัวนี้มันกำลังถอยถอยเข้า
มันมัน มันขี้อยู่แต่ว่ามันไม่มีไข่อ๋อไม่มีไข่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะโอ้ยดูตัวนี้มันกำลังถอยพ่อมันรู้ได้ไงว่ามีน้ำอยู่ตรงนั้น
อืมจริงๆแค่มันไปทางไหน
อืม
อืม
ดูลงน้ำแล้ว
Oh, oh my god.
ตุ๋ม
ปลาโย่
Oh, it went through its head.
เป็นไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อมันกินปลา
อืมก็ต้องปลาดูมันมือด้วยมัน
กุ้งกุ้งหนีบหัวปลา
Oh, that, that is so sad.
กุ้ง
It's going through its head. <gasps> Its eye.
Okay, get him out of there.
<laughs> I think is done for.
Oh. <laughs>
Uh, yeah, he's gone.
นี่ของใครที่นี่
Mine.
Okay, Felix.
Yeah, he's gone.
He's a goner.
Maybe we put him out in the water, he's gonna die.
Might as well eat him. Disgusting.
Look at that big one. Are we gonna eat it?
Dude, hey, check out this monster.
โว้ Oh my goodness ใหญ่มากค่ะตัวนี้
Okay, well, I I got my kun.
Yeah, I reckon we put them back in so we can make more big
He's the boss. Yeah,
Wait, can we see if
boys.
he's a good one.
he's got any eggs?
เราจะปล่อยตัวใหญ่ ค่ะ
Is he a boy?
You go, you got some good stretch on him, John.
เขาน่าจะเป็น
He's a good one. He's gonna hold on.
Is this one? Can you check this one?
เขาจะหนีบไว้พี่จอนเธอต้องต้องรอให้ เขา relax ก่อน
Yeah, I don't want to pull his claw off.
Yeah, he's a, he's a good one, that one. He's the
อืม
he's the baby maker.
พี่เก็บตัวนั้นค่ะฉะนั้นเราจะเอาไป
Oh my god.
He's a good one, John.
Clip me.
อืม
Clip this one.
มันปลายังมีชีวิตไหม
มียังมีชีวิต อยู่
Just throw it back in.
He's okay.
If it floats.
โอ้จอนนี่
Oh yeah, check out that
Oh, Jesus.
beast. Nice one. He's a good one.
Oh, you better take a photo with that one.
Yeah, man.
รอไปนะกันนี่
Pat.
Come on, let go, buddy. Let go. Come on, guys, get out.
เดี๋ยวมันก็ไปเองไอ้ปล่อยเราจะปล่อยตัวนี้พ่อเพราะว่ามันเล็กเลย
Mm-hmm.
But that back one is pretty good.
This one's one of yours over here.
ใช่ ใช่เราจับมันตรงนี้พี่จอน
Huh?
This is one of yours.
Yeah, but
So he's a good one.
the one back here is also good.
Yeah. But these other ones that go.
Only the little one though, not that one. The one Johnny catch.
It's only that big one we need.
อืม
I want to put this one in. Wow.
ว้าวพี่ลี่ <laughs> ลงนี่ อย่าเดี๋ยวก็หนีบหัวหรอกเออ
Pat, pat.
Pat, pat.
Pat, pat.
Chuck him in.
How do you know?
เพราะว่ามีเขามีวงกลมอ่ะตรงขา
But there's no letting go. Just put him in the box.
โอเคจอน นี่
Someone's, one of them is holding onto the knife.
เย้
Got one
They're gonna fight.
โอเคพ่อ
They're fighting.
มีอีกมีคนใครคนคนนี้เราไม่ใช่
What about that one? It's gonna go for the fish. You better get the fish out so it doesn't die.
อืม
ไม่ไทย
ไอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
มันเอาบัวออก He's an eater.
อือฮึ
ตัวไข่นะมีไข่ไหม
ดูท้องมันก่อน
No, no eggs.
โอเค
Oh, <laughs> he's on his way to go get do some violence.
Okay, stage dive.
Whoa.
Whoa.
ลุก
Whoa. He's still there. I still see him.
He's like, he's hanging on.
Bye bye, dude.
All right, we get more. That was a, that was a good catch, that one. I think we should let this bad boy walk back. And we got plenty of them.
Go for Johnny's too.
I reckon we'll keep this one.
Mm-hmm.
I know he's like, no.
And jump down that.
Should we keep that one? Check if it has eggs.
No, it doesn't. No, I'm pretty sure he's a decent size.
Mm-hmm. กินเราจะกินน้ำครับ
Chuck him in.
Keep this one.
Mm-hmm. And this one, Johnny. นั่นแหละให้เขา relax ก่อนครับ แล้วเธอก็รีบ grab เขาเร็วๆอือฮึ
Hey, these ones are calling out.
เขากำลังไปหาน้ำเขากำลังจะลงน้ำ
Grab them,
Well, that one is a chunk.
เขาไม่รู้จะทำ อะไร
Don't do it, uh, eat.
He's confused.
That's as big as my foot. Wee. <laughs> I want to make him fall. <laughs>
Oh, babe.
I did on purpose.
Okay, little man.
Woo.
อู้เราได้กี่ตัวพ่อ พี่จอนเอานิกเรา
Oh, you may not go not come on.
เข้าไปในน้ำครับ โอเค
Chuck him in. Not in the...
Oh, you should pick it up.
มันดีมาก
Ooh, that's got some big stretch.
อืมจำได้ไหมมันนิบเท้าแม่พี่
Uh,
We can have this back there.
อือฮึ
more babies.
Whoa, backflip.
So we do, that way we, we will always have a good supply of good breeding babies.
โอเคเธอเราช่วยกัน
Do you think people buy them?
เก็บ
We could sell them.
โยน sausage เข้าไปในน้ำครับ
Oh, one hundred percent.
Yeah.
You buy them.
เทนทา
I really do.
We should make that farm back there again.
Really?
I know. But this is as good as anything because they got no we, we put them in there.
See all the particles.
โอเค ทุกคนเอาเอ่อกับดักขึ้นไปด้วยครับ
Okay. Let's cook.
โอเค เดี๋ยวแม่จะไปเก็บพริกก่อน จะทำน้ำจิ้มให้เอลี่กับเด็กๆค่ะ
Okay.
I'm cooking some steak with Pa and Emmy.
I know.
Dad, where do you want to put them? Where do you want us to put them?
Um, come on here, Jack.
Yeah.
I'll come on. Okay.
โอเค เดี๋ยวแม่ไปค่ะ แม่จะซื้อเอ่อจะเก็บพริกก่อน
Okay. I'll show you, mate.
โอเคค่ะไม่ค่ะ เราจะตำน้ำพริก ว้าว โอ้
อืมดูอร่อยไหม
มันจะสุกแล้ว
เรากินแค่ตัวผู้ใช่ไหม
หืม
เรากินแค่ตัวผู้
ใช่ค่ะ
อย่าทำแน่เป็นตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้
Already become an orange, and he's like panicking.
Okay.
And it's just there for the rest of her life. Like it's just an exoskeleton at one point, and she's so used to it being there. And if it falls off, she's gonna start panicking.
เราจะตำน้ำพริกด้วยคุณพ่อ
ครับผม
เผ็ดๆ เด็กๆชอบน้ำจิ้มเผ็ดๆค่ะ เราไม่มีน้ำปลาค่ะ ต้องใส่เกลือแทน ไม่มีน้ำปลา
เห็นไหมแค่มันดูผู้ แค่มีกระจูสอง ที่นั่น
น้ำตาล ไม่มีไม่มีน้ำปลาต้องใส่ใส่เกลือแทน
โอเคไม่เป็นไร มันยังอร่อยน่าจะเริ่ม
มันจะเริ่มตรงไหนสุกไหมคะ
อืมถ้าทุกตัวสีแดง อืมโอเคพร้อมไหมแม่
โอเคค่ะ
วู้ฮู้อ่า
ว้าว
ก็ดูตาบอด
อู้
ดูอะไรตัวเหลือ
ค่ะ
มีแคนด้วย
ฮะ
ที่นี่
อ่า
ติ้งโอ้
oops
ตก โอเคเย้
เย ได้แล้วค่ะทุกคน
้
ยับบี้ของเรานะคะ กุ้งยับบี้ค่ะ โอเคเอา
All I smell is the spice.
Ooh.
Mm. They look good, John.
Mm, yeah.
Good catching.
Well done, guys. เก่งมากเลยอ่ะ อยากลองไหมมันร้อนอยู่นะ ระวัง โอเค ลองได้ค่ะ แต่ว่าระวังนะ มันร้อน
Mm-hmm.
You want this one?
Yeah.
ว้าว โอเค ชิมดูสิคะ พี่แกะก่อนไหม แกะเปลือกกุ้งก่อนไหมคะ ต้องตูดมันร้อนนะ ระวังกระเด็นใส่ตาค่ะ
I have long nails, it's not worth it.
โอ้คุณพ่อ ก็เหมือนกุ้งนะ
เป็นกุ้ง
เป็นกุ้งนั่นแหละ แต่เป็นกุ้งน้ำจืดเหรอ
ครับ มันดูดี
โอเค
อืมเทน้ำจิ้มลง
เผ็ดนะคะ คุณพ่อคะ
No, it's not.
อืม
Can you crack mine open? My long nails don't help.
น้ำจิ้มร้อนไหมพี่จอนร้อนใช่ไหม รอก่อนครับถ้ามันร้อน รอก่อน
Um. <laughs>
ว้าว
Whoa.
ชิมดูสิ
Mm.
อร่อยไหมครับ
We keen I don't right?
Yummy.
ทำไม่เอาขี้ออกเหรอคะ
Pro and Mahjong.
ดึงออกได้
Ooh, it's all stuck in my nails. I like the spice.
Mm.
เก่งจัง กินเผ็ดได้ด้วย กินเผ็ดมากเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูที่เราปลูกเองค่ะ เอามาตำเป็นน้ำจิ้มให้เอลี่ค่ะ
Prawns are easier to